สมเด็จเหล็กไหล
สมเด็จเหล็กไหลฮะอันนี้เชิญจากอากาศให้ดู
ครับ
ถ้าไม่เห็นกับตาก็ไม่รู้จะพูดอะไรฟัง
ครับ
บางครั้งมีหยดน้ำของเทวดาลอยมาเต็มอากาศเลย
ครับ
อยากได้ก็หยิบเอา อยากได้ก็หยิบเอาเนี่ยอยากได้หยิบบนอากาศนะหยิบบนอากาศแค่นั้น
นี่หยดน้ำเลย
หยดน้ำให้เราดูให้ท่าน เรียกทัศวงเป็นที่ประดับของสังวานเทวดาไง
ครับ
แล้วเป็นสายแยกๆให้ท่าน
ที่จะเห็น
กินกล้วยยากกว่าเยอะใช่ไหม ฝันไปหรือเปล่า
ไม่หวัง
เป็นคนที่แปลอธิษฐานได้ตลอดเวลาเพราะมีดอกบัวอยู่บนมือ
นี่พระธาตุมั้งเนี่ย นี่ของพี่เปิ้ล ใช่ไหม
เดี๋ยวถุงใส่เลยก็ได้ ทุกชิ้นทำบุญได้หมดอยากได้อะไรนี่ทำให้ดู พออยู่แค่เที่ยงคืนก็จะหายแวบไปเลยกลับไปโลกทิพย์ยกเว้นทำบุญแล้วก็จะอยู่กับเราตลอด ดอกบัวท่านหาพานใส่แบบนี้พานเล็กๆให้ท่าน ดอกบัวนะฮะท่านหาซื้อพานเล็กๆใส่ ท่านก็จะได้
เอาไปไว้ที่หิ้งพระ
มีพระ
ครับ
จะมีแสงออกมา สมมติท่านอยากท่านไม่มีวัดระฆังเนี่ยท่านอยากได้สมเด็จพระเจ้าโตเนี่ยท่านแค่ยกมือในอากาศเนี่ยกำหนดจิตธรรมดาเนี่ย ท่านแบมือนะฮะ
แบมือก่อน
แบมือได้หมด
หลบหลบ
มือเราเปล่าเนี่ยเพราะมีดอกบัวท่านเห็นไหมในก้านดอกตูมๆไหมฮะ
ครับ
อยากได้สมเด็จพระเจ้าโตเนี่ยทำจิตให้สงบกันนะฮะน้อมจิตเนี่ย แค่นี้เดี๋ยวก็จะมีแสงปรากฏบนมือเราน้อมจิตธรรมดาแค่นี้เราจะได้สมเด็จโต ท่านดูบนมือนะ เห็นไหม
มีพระธาตุ
พระธาตุสมเด็จโต แปลกไหมครับ อย่าอธิษฐานปุ๊บมาเลย ถ้าไม่ทำให้เห็นกับตาเขาไม่เชื่อ พวกนี้ต้องใช้สมาธิจิตอธิษฐาน
อยากได้ ตอนนั้น
อยากได้อะไร
เหล็กไหลนะ
เหล็กไหล
สมเด็จ
มายังไง หนักหนัก มายังไง
สมเด็จเหล็กไหล
อยากแบบเตี้ยแบบของ
นะ
เอาไม่ซ้ำก็ได้เอาหลวงปู่ทวดไหม
ปู่ทวดไหม ทวดเหล็กไหล
หลวงปู่ทวดนะดูนะน้อมจิตธรรมดานะ
ครับ
น้อมจิตให้สงบเนี่ย แล้วก็ท่องนะนะโมสามจบแล้วก็กล่าวคำว่า นะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควาเนี่ยน้อมจิตเงี้ยชูไปธรรมดามือเปล่าก็ชูไปในอากาศเราจะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เงี้ย ดูนะฮะ นะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควาแค่เนี้ยเดี๋ยวมันจะมีแสงปรากฏในจิตเราเราก็หยิบเอาดูนะฮะ ปึ๊บหยิบแค่เนี้ย
อืม
แอด
ไม่ทำบุญก่อนเดียว
ครับ
ร้อนอยู่เลย ยังร้อนอยู่ใช่ไหม
ร้อน
ร้อนอยู่เพราะใช้กสิณไง
ทำบุญสนั่น
กสิณไฟ เป็นไงสนุกไหมฮะ
ตื่นไม่สนุกอะฮะตื่นตา
แต่ครับไม่เคยเห็น
ก็บอกแล้วถ้าไม่ทำให้เห็นกับตาก็ไม่เชื่อดูเปล่า
ไม่ใช่
นะฮะ
ก็ฝึกสำเร็จแล้วไงสมาธิจิต
มันไม่ใช่วิทยาศาสตร์นะฮะแล้ว
ไม่ใช่วิทยาศาสตร์มันเป็นจิตใจมันเป็นฤทธิ์
ครับ ครับผม
อืม
แต่